ปกติทุกคนใช้แก้วน้ำอะไรดื่มน้ำกันคะ น้อง ‘ลิซ่าที่น่ารักของเราเขาใช้แก้วน้ำ Dior ค่ะ สมมงตัวแม่จริงๆ แล้วไม่ใช่แค่แก้ว Dior อย่างเดียวด้วยนะคะ จะมีแก้วอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเตยพาไปดูค่ะ ก็คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้น้อง ‘ลิซ่าลลิสามโนบาลหรือว่า ‘ลิซ่าแบล็คพิงค์เขาได้ลงคลิปเก็บเลมอนจากหลังบ้านมาทำน้ำดื่มค่ะ คลิปนี้ฟาดยอดวิวไปแล้วเกือบ 16 ล้านวิว ถ้าไม่ใช่ระดับตัวแม่เนี่ยทำไม่ได้นะคะ คลิปนี้น้องได้ถ่ายทำที่บ้านหลังล่าสุดที่น้องซื้อเอาไว้ที่เบเวอรี่ฮิลล์แคลิฟอร์เนีย ในเนื้อที่กว่า 3 ไร่ ราคา 3.95 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 145 ล้านบาทค่ะ เนื้อหาของคอนเทนต์ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจเหมือนเดิมค่ะ เพราะคนเขาแห่ไปโฟกัสอุปกรณ์ของใช้แต่ละอย่างของน้อง ว่ามาจากแบรนด์ไหนอะไรกันบ้าง ตัวอย่างใบแรกค่ะ แก้วค็อกเทลสีใสทรงสูงที่น้องใช้ดื่มเข้าไปเนี่ยมาจาก Dior ใบนี้ 230 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7,640 บาทค่ะ ส่วนแก้วใบสีอความารีนหรือว่าสีออกฟ้าๆเนี่ยก็มาจาก Dior เหมือนกัน ราคาอยู่ที่ 390 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 13,000 บาทโดยประมาณค่ะ ถ้า 2 ใบข้างบนมันแพงเกินไป ตามซื้อไม่ไหวก็มาซื้อใบนี้แทนค่ะ แก้วน้ำลาบูบูจาก Pop Mart ใบนี้ราคา 27.99 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 900 กว่าบาทเองค่ะ ถามว่าแฟนคลับเนี่ยไปซื้อตามจริงไหม บอกเลยว่าที่อเมริกาแทบจะหาของไม่ได้แล้วค่ะ มาต่อที่ใบสุดท้ายค่ะ ถ้าแก้วลาบูบูยังแพงไปอีกหาซื้อยากอีก ลองใบนี้ค่ะ แก้ว My Melody จาก Sanrio ราคา 17.95 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 600 บาทเองค่ะ เอาเป็นว่าใครชอบแบบไหนมีงบในกระเป๋าตังค์เท่าไหร่ ก็ไปหาซื้อหาตำกันตามสะดวกได้เลยนะคะ